สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับมื้อนี้พอครับผมบรรจง Family นะครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ด เหยื่อเขียดนะครับ เขียดไต่มาเมื่อกี้นะครับสามสิบตัวเนาะ ลองเมืองจากสามสิบดังเนาะครับ เพราะว่า อันนี้ก็พายุมาแล้วก็เริ่มสีหนาวแล้วครับ ลมวีวีแล้วก็ เหยื่อเขียดขนาดที่โอเคเนาะครับเนาะลองเบิ่งเนาะ ว่าสิเป็นจังไดก็ ลุ้นกันเนาะครับลุ้นกันยาวๆเลยสามสิบดังเนาะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มน้อยๆเนาะครับเลิกจากงานมาก็เลย เสร็จจากภารกิจก็เลย มาลองใส่เบิ่งเนาะครับเนาะอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะครับ สีมูหรือสีจ้าก็ลองลุ้นเบิ่งเนาะครับเนาะ โอเคครับผมตอนนี้ขออนุญาต ใส่เบ็ด ก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่า มาผู้เดียวบ่มีไผถือกล้องให้ก็เลย เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเดี๋ยวตอนยามเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ โอเคครับ ต่อครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ปลาคอครับปลาคอ เห็นปะครับ ปลาขาวติงยุกยุกยุกเลย เห็นปะครับ โอ้ตัวใดล่ะเดี๋ยวหาตัวมันก่อนเด้อ โอ้ตัวงามอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยๆเด้อครับ นั่นมันหลุด เอา เป็นตัวมันบ่ครับนี่ ค่อยๆนะครับค่อยๆ โอ้ยตกน้ำแล้วพี่น้อง นี่ครับ อ่ะพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ตกน้ำครับผมอ่ะ มานี่ครับแต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ใส่งามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อ โอ้ งามครับงามผม ดีเนาะครับที่มันบ่หลุดเนาะเบิดคืนเลย โอ้งามครับน้องได้นี่ อึ๊บ มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว อึ๊บ ต่อครับ ได้ไปแล้วแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ โอ้ เบิ่งหนังดีครับ หมูวิเลศเลย ไม่อย่างน้อคืออยู่บนนอกป่าเลย สงสัยคือจะตายครับพี่น้อง สงสัยถึกที่โดนนั่นแหละ อุ๊บ โอ้ ตายแล้วพี่น้อง อึ๊บ มาเป็นยังครับ นี่ครับแต้มที่สอง อาปากเซเวเลย ขออนุญาตด้วยครับเด้อ โอ้ตัวงามอยู่ครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคเลยครับนี่ ว่าเป็นยังครับ ไปกินได้คือเก่า อึ๊บ เนื่องจากว่าบ่ได้ยามยามคืนเนาะครับเนาะเพราะว่า ฝนตกลิ้นเบิดคืนเลย ครับไปต่อเลยครับ ฟังทางนี้ก็เงียบอยู่ครับ เดี๋ยว กดออกก่อนเขียด มาถือกับปล่อยไปเลยนะครับเขียด ไปอีกแล้วปากมันสั่นแล้วมันเจ็บมันบดิ่นนะครับ ไม่ต้องเสียดายครับปล่อยไปเลย ครับต่อครับ ฝนกำลังมาแล้วครับกำลังเล่นแล้ว อ๋อครับ มาอีกแล้วครับแต้มที่สองครับแต้มที่สามครับ มึงได้พี่น้อง เห็นได้ดินดุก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 อยู่ นี่ครับมาแล้วครับ โตพองามๆนี่แหละครับ อึ๊บ ต้องระวังจักหน่อยนะครับว่ามันหลุดเนาะ ลงครับ อึ๊บ มาละ นี่นะครับ โอ้ งามบ่ครับ ปลากำลังพอปนพอแกงดีๆนี่นะครับ ขออนุญาตปลดแล้วครับเด้อ อ่า นี่ครับ สามแต้มแล้ว มาต่อครับ หลังนี้ก็ บ่ถือแล้วครับ หลังนี้ก็ อยู่คือเก่า ก่อนนะครับ นี่ก็บ่ถือนะครับ ครับ โอ้ครับแจ้งแล้วครับฝ่าแจ้งจังปังอ่ะ ก็ถือ กดเหยียดกันครับ ปล่อยเลย นะครับ แล้วอีกเมื่อกี้หลังแล้วครับก็เบิดละ อันนี้ได้สามแต้มแล้ว ถือว่า คุ้มนะครับ คุ้มอยู่ครับสามสิบหลัง ว่าได้ยามเลย ทางนี้ก็ <coughs> บ่ถือแล้วครับบ่มีร่องรอยเลย นะครับ นี่ก็บ่ถือ ต่อครับ น้องนี่ก็บ่ถือ นี่ก็บ่ถือ เงียบ เงียบอยู่ครับ เดี๋ยวอีกสองสามหลังนะครับก็เบิดละ มันนี่ก็สิ คาดว่า สิได้ประมาณสามโตนะครับสามแต้ม ถือว่าโอเคนะครับ พอได้กินนะครับเนาะ อันนี้ก็เงียบครับ ปลา เข้าหน้าหนาวมันก็เริ่มสิลงแล้วนะครับเข้าห้วยเข้าห้องแล้ว อ้าว มาครับผม โอ้ปลาคอใหญ่ครับ มึงครับแต้มสุดท้ายครับคิดว่าแต้มสุดท้ายแท้ โอ้ตัวใหญ่ครับ มึงครับ เอามา นี่ครับ โอ้ตัวนี้ โอ้ใส่โล่เลยครับนี่ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ใส่โล่เลยครับนี่แต่ว่าอาจจะบ่อ้วนปานใดนะครับ ครับ งามครับ อุ้ย